สวัสดีค่ะ Tarot Whisper ยี่สิบ วันนี้นะคะ ก็จะมา Pick a Deck กันนะคะ ในหัวข้อสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือกสามกองค่ะ กองที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม หัวข้อคือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ โอเคค่ะไพ่จะมีการสับเอาไว้เบื้องต้นแล้วนะคะ ก่อนดูเก้ก็จะสับเพิ่มเล็กน้อยนะคะ โอเค เรามาดูกองที่หนึ่งค่ะ จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดกับเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดีๆในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน ไพ่ Death The Sun โอเคค่ะ ห้าดาบนะคะ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคนที่เคยตีจากไปนะคะ คนที่เคยจบกันไปแล้วนะคะ คนที่ เอ่อ ความสัมพันธ์มันแย่ไปแล้วอะค่ะ มันเหมือนจะมีการกลับมาของคนคนนั้นนะคะ คนที่คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจบไปแล้วนะคะ คือตอนแรกเนี่ย ถ้าไพ่ขึ้นมาแค่นี้นะ ก็จะบอกว่า เออ มันมีเรื่องราวที่เหมือนจบหรือล้างระบบไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งจะมองได้อย่างนั้นก็ได้นะ หรือว่าจะมองในแง่ของว่าจบไปแล้ว ความสัมพันธ์จบไปแล้ว เรามีการฟื้นตัวเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ในใจก็ยังนึกถึงคนเก่า แต่ถ้ามองอย่างเงี้ยว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือพลังงานของคนที่เขาเคยจบกับคุณไปแล้วอะค่ะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารหรือมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ที่ดีขึ้นนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ค่ะโอเค เรามาดูกองที่สองกันนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คืออะไร คือไพ่เมื่อกี้เกิดขึ้นชัดเจนเรื่องคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะคะว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คืออะไร Six of Pentacles ค่ะ Hierophant แล้วก็ Seven เอ่อ Eight of Pentacles นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ก็คือว่า เอ่อ เหมือนกับใครที่เคยอาจจะเคยยืมเงินคุณไปนะคะ หรือว่าคุณอาจจะทำงานหนักมาก่อนอย่างเงี้ย วันนี้มันเหมือนเป็นวันที่เหมือนคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ คือลูกหนี้อาจจะมาคืนเงินก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าคุณได้รับโปรเจกต์ใหม่นะคะ ในเรื่องงานที่คุณอาจจะเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ หรือว่าเอ่อขอพรเอาไว้อะนะ หรือว่าเคยดีลงานกันไว้ แล้วก็วันนี้อาจจะเป็นวันที่เขาเซ็นสัญญา หรือว่าเขาบอกผลการอนุมัติก็ตามนะคะ เช่นแบบว่าไปกู้เงินนะ หรือทำเรื่องกู้บ้านเอาไว้นะคะ วันนี้จะเป็นวันฟังผลนะ แล้วก็วันที่ได้รับผลว่าสำเร็จนะคะ โอเคค่ะ มาดูกองที่สามค่ะ กองที่สามนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้คืออะไร มาดูกัน เดี๋ยวนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ Four of Cups เดี๋ยวขออนุญาต ปรับกล้องอะความสูง อันนี้อาจจะกำลังดีนะคะ Four of Cups นะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ Eight of Swords Nine of Wands โอเค สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ ก็คือ Four of Cups สิ่งที่คุณเฝ้าคอยรอคอยมานานนะคะ ตอนนี้ Eight of Wands ก็คือตอนนี้มันถึงเวลาที่ เหมือนกับ ไม่ต้องรอแล้วนะ ไอสิ่งที่เรารอคอยมานานนะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับเราจะต้องพยายามใช้แรงผลักดันต่างๆนะ เพื่อให้มันสำเร็จนะคะ Seven of Pentacles ก็คือไอสิ่งที่คุณรอคอยอะตอนนี้มันอาจจะยังต้องรอคอยต่อไปอยู่นะคะ แล้วก็จะต้องใช้ความพยายามในการรอคอยรอผลไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผลความสำเร็จนั้นอะมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ คุณอาจจะต้องใช้การต่อสู้หรือแข่งกับคนอื่นไปก่อนนะ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองไปก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่คุณจะได้รับผลนะ ก็คือรอไปก่อนนะคะอ่าแต่ว่าการรอของคุณน่ะ มันก็ยังอยู่ในทิศทางของความพยายามอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รอคอยเนี่ยนะคะ มันจะมาถึงแล้วนะ แต่ว่าคุณน่ะจะต้องรอดูผลไปก่อนว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็สามารถทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ